มะเร็งเนี่ยเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของคนไทยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยอัตราการเกิดเป็นโรคมะเร็งเนี่ยก็ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าตอนนี้เรามีผู้สูงอายุที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นนะฮะแล้วก็รวมถึงพวกปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมนะฮะต่างๆแล้วก็เรื่องของสุขภาพในแง่ของการดูแลเรื่องการอาหารการกินโรคอ้วนต่างๆเนี่ยก็รวมๆกันเนี่ยมันก็เลยยังทำให้คนไข้มะเร็งในประเทศไทยเนี่ยยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับผมการรักษามะเร็งนะฮะยุคใหม่เนี่ยเราจะใช้ภูมิต้านทานของผู้ป่วยเป็นตัวมาจัดการรักษามะเร็งนะครับซึ่งการที่เราทำให้ภูมิต้านทานของผู้ป่วยเนี่ยกลับมาแข็งแรงแล้วก็มารักษามะเร็งได้เนี่ยเรามีการพัฒนาอยู่สามวิธีการนะครับวิธีการแรกก็คือใช้วัคซีนนะครับเข้าไปกระตุ้นภูมิวิธีการที่สองเนี่ยก็คือใช้ยาที่เป็นยาฉีดแอนติบอดีนะครับที่จะทำให้เนื้อมะเร็งเนี่ยไม่สามารถไปกดเม็ดเลือดขาวได้แล้ววิธีสุดท้ายเนี่ยก็คือเอาเม็ดเลือดขาวผู้ป่วยเนี่ยออกไปจากร่างกายเนี่ยแล้วก็เอาไปพัฒนาให้มันมีความสามารถมากขึ้นแล้วก็ฉีดกลับสู่ตัวผู้ป่วยนะครับซึ่งทั้งสามวิธีเนี่ยทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยก็ได้ดำเนินการวิจัยนะฮะมาเป็นเวลาประมาณ สามถึงสี่ ปีนะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีการทดสอบนะครับในผู้ป่วยมะเร็งนะฮะจริงๆอยู่เป็นจำนวนหลายท่านแล้วอันนี้ก็เป็นแนวทางที่เราคิดว่าเราคงต้องพัฒนาไปข้างหน้านะฮะเพื่อให้มันออกมาใช้งานได้จริงนะฮะการรักษาด้วยภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยนะครับมีการนำมาใช้แล้วนะฮะจากต่างประเทศซึ่งยาที่เป็นพวกเนี้ยล้วนแล้วแต่มีราคาสูงมากๆเลยนะฮะซึ่งตอนนี้ก็เลยทำให้ผู้ป่วยมะเร็งชาวไทยเนี่ยมีโอกาสเข้าถึงเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับซึ่งการพัฒนาการรักษานี้เองในประเทศไทยเนี่ยถ้าเราทำได้สำเร็จเนี่ยมันก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายในการรักษาเนี่ยถูกลงก็เราก็หวังว่าตรงนี้ก็จะทำให้เรามีทางเลือกให้กับผู้ป่วยที่ที่อาจจะรักษาด้วยวิธีอื่นแล้วอาจจะยังไม่ได้ผลเนี่ยได้เข้ามาสู่การรักษาด้วยภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยมากเพิ่มเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะครับซึ่งก็หวังว่าอันนี้ก็จะทำให้เราช่วยชะลอหรือลดปัญหาเรื่องมะเร็งที่กำลังเพิ่มมากขึ้นในประเทศไทยในอนาคตครับผมการพัฒนาการรักษาด้วยภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะต้องใช้เทคโนโลยีนะครับที่ค่อนข้างสูงแล้วก็ร่วมมือกับทางแพทย์มะเร็งนะครับร่วมมือกับนักวิจัยในในห้องทดลองแล้วก็ ต้องมีการใช้พวกอุปกรณ์ทันสมัยหลายอย่างนะครับซึ่งการวิจัยเนี่ยใช้เวลาหลายปีเลยนะครับแล้วก็ต้องมีการทดสอบในอาสาสมัครนะครับดูผลมีการตอบสนองต่อการกระตุ้นภูมิหรือเปล่าเราดูว่ามะเร็งคนไข้เป็นยังไงนะครับซึ่งโครงการประเภทนี้ก็คือโครงการพัฒนายามีความยากในต่างประเทศเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นบริษัทยายักษ์ใหญ่ที่ที่มาทำกิจกรรมแบบนี้แต่ว่าในขณะนี้ในทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยก็คิดว่าเนื่องจากเป็นความต้องการที่ทำให้คนไทยเนี่ยเข้าถึงให้ให้ได้เนี่ยเราก็ต้องร่วมมือกันในภายในทั้งคณะแพทยศาสตร์ทั้ง ในคณะต่างๆ ในจุฬามามาร่วมมือกันเพื่อเอาผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ สาขาเนี่ยที่สามารถที่จะมาทำให้เกิดโครงการตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งมีความ challenge แล้วก็มีความยากมาก ๆ นะครับ แต่ว่าทีมวิจัยแล้วก็อาจารย์ทุกท่านเนี่ยที่อยู่ในโครงการนี้ก็ผลักดันไปข้างหน้านะครับ ซึ่งก็เราก็ก้าวมาถึงจุดที่สามารถทดสอบในมนุษย์ได้แล้วครับก็ก็หวังว่าเราจะต้องมีอุปสรรคต้องฝ่าฟันไปในในอนาคตอีกอีกหลายขั้นเลย แต่ว่าเราก็ยังมุ่งมั่นต่อไปครับ เนื่องในโอกาสสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครบ ร้อยห้า ปี เราอยากชวนคนไทยนะครับทุกคนเลยมาร่วมมือกัน Impact ในการพัฒนาประเทศต่อไปนะครับ ขอเชิญมาร่วมงานวิ่งนะครับ I'm Possible Run นะครับ หนึ่งร้อยห้า กิโลนะครับร่วมกันสมัครง่ายๆนะครับ สามารถร่วมโดยการดูที่ข้อมูลข้างล่างนี้นะครับ ค่าสมัครคนละ ห้าร้อย บาทก็มาช่วยกันนะฮะทำให้คนไทยมีสุขภาพและก็อายุยืนยาวมากขึ้นร่วมกันครับ